ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทย ที่ไหนยังไงก็ intrend
เช้าวันที่ 2 ค่ะ เราขึ้นมาที่ยอดเขานาคเกิดค่ะ เพื่อมานมัสการพระพุทธมิ่งมงคลเอกนาคคีรีค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดภูเก็ตเลยก็ว่าได้ค่ะ
ใช่ครับใหญ่มากๆเลยครับสูงราวๆประมาณ 45 เมตรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สร้างด้วยหินอ่อนทั้งหมดเลย แต่ว่าเสียดายที่วันนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช้เวลาอีกประมาณ 5 ปีนะครับกว่าถึงจะสร้างเสร็จ
ค่ะ ก็อีก 5 ปีนะคะ ให้น้องกัฟพาคุณแม่มาดูใหม่
พี่โบสนใจจะมาด้วยกันไหมครับ
อ๋อแน่นอนต้องมาอยู่แล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
ดีครับ
ถึงแม้ว่าพระพุทธรูปมิ่งมงคลเอกนาคคีรีจะยังสร้างไม่แล้วเสร็จ ก็ถือว่ามีความงดงามและยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ และหากคุณผู้ชมแวะมาที่ภูเก็ตแล้วก็อย่าลืมแวะมาที่ยอดเขานาคเกิดแห่งนี้ด้วยนะคะ นอกจากจะได้กราบพระองค์ใหญ่แล้ว ยังได้ชมวิวสวยๆจากมุมสูงของภูเก็ตอีกด้วยค่ะ และเมื่อลงมาจากยอดเขานาคเกิดแล้ว โบพาน้องกราฟและแม่แดงมาที่วัดชัยธาราราม หรือวัดฉลองกันต่อค่ะ วัดฉลองเป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากๆของภูเก็ต ผู้คนจากทั่วประเทศมักจะมากราบรูปหล่อของหลวงพ่อแช่มและหลวงพ่อช่วง ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของคนไทยทั้งประเทศจริงๆค่ะ วันนี้ก็เลยได้อิ่มบุญกันแต่เช้าเลยค่ะ มาภูเก็ตทั้งที ถ้าไม่พาสองแม่ลูกที่น่ารักของเรา มาที่ชายหาดป่าตอง เดี๋ยวจะเสียชื่อโบและรายการเที่ยวไทยไม่ตกยุคเปล่าๆ ปล่อยให้สองคนแม่ลูกเดินเล่นกันตามลำพังที่หาดป่าตองดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะที่หาดป่าตองก็ยังคงมีน้ำทะเลใสแล้วก็ฟ้าสวยๆแบบนี้ค่ะ ก็ยังคงดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติได้เป็นอย่างดีค่ะ แต่อย่างหนึ่งเลยนะคะ สัมผัสได้ถึงความรักของสองคนแม่ลูกค่ะ สดชื่นยิ่งกว่าอากาศริมทะเลค่ะ
แล้วเราครั้งสุดท้ายนี้มาทะเลเมื่อไหร่นะ
อ้าวก็ตอนจ้าอยู่ม.2ไง
10 กว่าปีแล้วดิ
และเนี่ยเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เรามาภูเก็ตไง ดีใจมากเลยอะที่ได้มาเที่ยวครับ
หาดนี่ไกลมากเลยนะเนี่ย4 กิโลนะแม่เนี่ยกาวชอบเวลาเห็นฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยเงี้ยยิ่งถ้าแบบเห็นเขาแบบมีความสุขเวลาเขามาเที่ยวแล้วแบบมันรู้สึกดีอ่ะมันดูแล้วมันประทับใจอะ ที่แม่ชอบนะโปรดอย่าถาม
จำเนื้อไม่ได้ไม่ได้จำเนื้อไม่ได้
ว่าฉันจะรัก เธอนานเท่าไหร่
จำเนื้อไม่ได้
รู้ไว้อย่างเดียวเดี๋ยวนี้รักเธอ และรักตลอดไป
รักตลอดไป รักมากเพียงไหนกำหนดวัดได้ที่ดวงใจฉัน
เพียงไหน
สำหรับโบและทีมงาน บรรยากาศสวยๆของชายหาดป่าตองในนาทีนี้ ยังไม่สามารถสร้างความประทับใจให้กับพวกเรา ได้เท่ากับภาพความรักระหว่างหมอกราฟ และแม่แดงตรงหน้าทำให้เราได้เรียนรู้ว่าบางทีสถานที่ก็ไม่สำคัญ เท่ากับว่าการเดินทางครั้งนี้ เรามากับใครต่างหาก ไม่ต้องดราม่าน้ำตาซึม เราก็พอมองเห็นความรักระหว่างแม่ลูกได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะแม่แดงกับหมอกราฟวันนี้มาเที่ยวภูเก็ตสนุกไหมคะ
โอ้สนุกมากเลยค่ะผ่านมาเนี่ยนะคะนับว่าสนุกมากแล้วแต่พอมาถึงตรงนี้เนี่ยโอ้โฮประทับใจมากเลยค่ะ
แล้วหมอกราฟเป็นไงบ้างคะประทับใจอะไรบ้างคะกับการเดินทางครั้งนี้คะ
ก็ดีครับเพราะว่าปกติเราไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับแม่ครับวันนี้ก็ได้อยู่กันมีเวลาด้วยกันค่อนข้างเยอะปกติแล้วเวลาอยู่ด้วยกันนี่ก็แค่จะแบบที่บ้านไปร้านอาหารเฉยๆครับแต่นี้ได้มาถึงภูเก็ตเที่ยวทะเลเที่ยวเมืองเก่าย่านเก่าเมืองภูเก็ตได้กินอาหารแปลกๆอะไรเงี้ยครับวันนี้ก็เป็นวันแม่นะครับกราฟก็มีอะไรจะให้คุณแม่ครับไว้ดูเวลาคิดถึงกราฟ
ซาบซึ้งใจจนพูดไม่ออกเลยค่ะคุณแม่
นะคะ
โบเชื่อจริงๆค่ะว่าการเดินทางท่องเที่ยวนะคะจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวให้ดียิ่งขึ้นค่ะลองหาเวลาว่างดูนะคะอาจจะเดินทางท่องเที่ยวแค่ระยะเวลาสั้นๆวันหรือ2วันก็ได้ค่ะและถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะอยากเดินทางแบบแม่แดงแล้วก็หมอกราฟนะคะอย่าลืมเขียนชื่อที่อยู่ความประทับใจในการเดินทางท่องเที่ยวของคุณมาตามที่อยู่ที่ปรากฏนี้ค่ะหรือว่าจะอีเมลมาก็ได้ค่ะที่ thailandintrend@gmail.com ค่ะสำหรับวันนี้เรา3คนขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ
โอ้โหแม่ประทับใจมากเลยคุณแม่ยังอึ้งอยู่เลยนะคะ ไม่ได้แล้วค่ะเดี๋ยวโบจะต้องพาแม่มาเที่ยวบ้างแล้ว
อืมตอนไหนเนี่ย
นี่ไงที่ไป
วันแรกไงคะที่ตึกเก่า
ตึก
อืม
จะไปที่ไหน ให้ intrend ก็แค่ต้องมองเห็น ค่าของมัน อยากให้เธอลองค้นไปกับฉัน แล้วเธอจะเข้าใจ จะไกลแค่ไหน ไม่สำคัญแค่มีเธอกับฉัน ก็พอแล้วไม่ว่าจะ
แม่เขาเป็น
แม่
ไปที่ไหน
ของจริงของจริงครับ
ครูสอนรำมาก่อนค่ะ
ไทยก็งดงาม ชาดีดาดาจา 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 อะไรที่ดูสวยงาม ชาดีดาดาจา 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 จะไปค้นหาให้เธอ มองทะเลที่แสนกว้างใหญ่และปล่อยให้ใจหลุดลอยออกไปสักวันจะเป็นภูเขา
พิษณุโลกก็มีนะครับตึกเก่าๆแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่าที่นี่แล้วก็สถาปัตยกรรมก็คนละแบบกัน
ฟ้า ให้ intrend ก็แค่ต้องมองเห็น ค่าของมันอยากให้เธอลองค้นไปกับฉันแล้วเธอจะเข้าใจ
แล้วเขียนว่าอะไรด้วยเห็นข้างหลังมีเขียนด้วย
ไกลแค่ไหน
เนี่ยก็ชอบให้เขียนครับ
ไม่สำคัญแค่มีเธอกับฉัน
ครับแม่ เป็นครับ
ก็พอแล้วไม่ว่าจะไปที่ไหนใต้ฟ้าเมืองไทยก็งดงาม ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทยที่ไหนยังไงก็ intrend